อีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปกันมากที่สุดแห่งหนึ่งก็คือที่พระปรางค์วัดอรุณราชวราราม พระปรางค์วัดอรุณเป็นสถาปัตยกรรมไทย ขนาดใหญ่ สร้างขึ้นในราวสมัยกรุงศรีอยุธยา และมามีการก่อสร้างใหม่ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และแล้วเสร็จในสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว มีการบูรณะครั้งใหญ่จนเป็นองค์ปัจจุบันนี้ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จุดเช็คอินที่นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูปกันก็คือ บริเวณลานด้านหน้าริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้านหน้าของพระปรางค์แล้วก็เข้ามาภายใน บริเวณรอบๆพระปรางค์นะคะ และยังสามารถขึ้นไปถ่ายในชั้นบนได้อีกหนึ่งชั้นของพระปรางค์ด้วยนะคะ ชุดที่เราใส่มาดูมันไม่เข้ากับคนอื่นเลย ถ้าเราใส่เหมือนเขาจะเป็นไงนะ อ๋อ ก็เข้าท่าดีค่ะ เอาไว้คราวหน้าจะใส่ให้เหมือนคนอื่นค่ะ มีเครื่องดื่มและอาหารเบรก ที่ลานหน้าพระปรางค์ด้วยค่ะ ด้านหลังวัดมีร้านอาหารเล็กๆ ให้เลือกรับประทานด้วยนะคะ ที่สำคัญมีร้านชุดไทยให้เช่าด้วยค่ะ มีมากด้วยนะคะ แล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ มีทั้งชุดของผู้หญิงและชุดของผู้ชายนะคะ ส่วนชุดของผู้หญิงที่เห็นเนี่ย ก็ส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดน่ะจะเป็นชุดไทยจักรพรรดิค่ะ เอาไว้ใส่ชุดอเจ้ามาเที่ยวกันใหม่นะคะ